ตราหน้า 20 ปี โก๊ะตี๋ เนรคุณ โก๊ะตี๋อารามบอยออกมาเล่าครั้งแรก หลังถูกตราหน้ามากว่า 20 ปีว่าเป็นคนเนรคุณคน หลังตัดสินใจแยกทางกับคณะเอ็ดดี้ผีน่ารัก ในรายการอาจารย์เนทักว่าได้ยินเสียงคนเรียกว่าบักเตี้ยทำเอาโก๊ะตี๋ถึงกับอึ้ง เพราะไม่มีใครรู้จักชื่อนี้ มีคนเดียวที่เรียกชื่อนี้คืออาเอ็ดดี้ผีน่ารัก ก่อนโก๊ะตี๋จะเล่าทางน้ำตาว่าหนูเก็บเรื่องนี้มาตลอดทั้งชีวิต ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง ย้อนกลับไปตอนเด็ก หนูออกจากคณะเอ็ดดี้ผีน่ารัก แล้วหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวบอกไอ้เด็กเนรคุณ มันเป็นคำที่ฝังใจหนูมาก หลายคนหาว่าหนูทะเลาะกับอาเอ็ดดี้ แต่จริงๆแล้วหนูไม่ทะเลาะกับอา แต่ทะเลาะกับน้าวันผู้จัดการเขา เพราะตอนนั้นหนูถูกเอาเปรียบเรื่องเงินค่าตัว เวลาหนูไปออกรายการหนูได้ 30 ส่วนผู้จัดการได้ 70 ตอนออกเทปหนูได้ 40 เขาได้ 60 และเขารับมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ จนคนวงในบอกว่าไอ้โกะมึงออกไปเถอะ อยู่ให้เขาเอาเปรียบจากนั้นก็ออกกันทั้งคณะ วันหนึ่งหนูมีชื่อเสียงเงินทองอาเอ็ดดี้ขับรถมา แล้วบอกบักเตี้ยอาปวดหัวปวดตัว ผมให้เงิน 20,000 ให้แกไปตรวจ ปรากฏว่าเป็นมะเร็งไขสันหลังระยะสุดท้าย หนูให้แกรักษาบอกหมดค่ารักษาทั้งหมด เดี๋ยวหนูดูแลเอง จนวันสุดท้ายของแก หนูก็ไปเฝ้าและบวชให้ สุดท้ายหนูอยากจะบอกอาว่า หนูยังรักเคารพอาเหมือนเดิม ตอนหนูไปรับศพอา หนูเป็นพระ หนูกอดอา หอมอา หนูขอบคุณทุกอย่างที่อามอบให้หนูจนมีวันนี้